สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคนะครับผม ทางบุญนำโชคก็ได้มาตามตัวเลขของอาจารย์นิรนามครับผมหลังจากอาจารย์นิรนามนะครับผม เล่าเป็นสายคำนวณเข่า18นะครับผม เดี๋ยวงวดต่อไปเนี่ยอาจารย์นิรนามสิมีแนวทางอย่างไรบุญนำโชคก็จะพาไปเบิงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อบ่ให้เป็นการพลาดในคลิปต่อไปของบุญนำโชค ไม่ต้องบอกอย่างหลายครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์นิรนามครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงงวดบางหนึ่งคือแก่งเกิดมาตรฐานคักแน่แท้18เนาะ
ครับ
โอ้บ่ธรรมดาได้มาแต่ไสก็สูตรเลขนี่ไปขุดพ่ออยู่ไสก็
ไปหาเก็บเห็ดไหมที่ข้ออยู่ข้างโพ้นนะ <laughs> มาครับสุนี่ใส่มาได้โดนแล้ว
ว่า
แมนใส่มาเป็น
ปกติแล้วสูตรนี่นะก็ใส่มาตลอดเลย
ครับใส่มาตลอดล่ะแต่ว่า
สูตร
บ่เคยจับแบบแต่ละอันแต่ละอันมาเรียงกันนะครับช่วงโทษดีแต่ก่อน
บ่
บ่ค่อยได้เฮ็ด
อืม
นะบัดนี้ก็คือ
บ่
หลังจากบ่ค่อยได้เฮ็ดงานปานใดช่วงนี้โควิดมันหลายครับก็เลยมา
เลยมีเวลา
มีเวลาก็เลยมานั่งจับสูตรแต่ละสูตรมาใส่กันนะ
อืม โอ้
นี่บ่สูตรที่บอกว่าสาเหตุที่ได้ขายรถปิกอัพมาซื้อจักรยานนี่สูตรนี้บ่ครับ
แมนแมนสุดที่แล้ว
เอาอาจารย์ยกขึ้นบ้างไง
ฮะบ่เห็นบอกล่าง
บ่เห็นเอายกขึ้นช่วงนะครับอันนี้คือ ย้อนหลังให้เบิ่งเด้อพ่อพี่น้องครับมันเข้าตัวใดพันทีว่าอาจารย์นิรนามเลขเข้าตัวใดวะพันทีว่า
ที่จริงมันเข้าทั้งสามตัวด้วยแต่ว่าจับเลือกจับมาผิดตัวเนาะย้อนว่ามักหาหลายนะ
โอ
ครับ
มั้กหาหลายก็เลยจับหามา
ครับ
ครับเพราะว่าแมนสูตรที่หนึ่งเนี่ย
โอ้มักหาหลาย
งวดที่แล้วที่ว่าให้หกไปอ่ะสูตรนี้แหละครับ สูตรที่แล้วที่ให้หกไปแต่ว่า สูตรนี้นี่มันสิได้เลขออกมาสองตัวครับแต่งวดล่าสุดเมื่อกี้นี่มันได้หนึ่งมาแค่ตัวเดียว
ครับ
มันสิสองตัวเด่นหนึ่งตัวนะมาหนึ่งตัวมันบ่ครับแต่ว่ามันได้หนึ่งมาชนกัน
ครับผม ครับ
มันก็มาหลักสิบ แล้วสูตรที่สองได้หกกับสาม เนาะ
ครับ
ครับแล้วก็มาอิงตัวเลขกำลังวันนำ
ครับ
เอามาจับใส่กัน
โอ้ได้เอาในส่วนของตัวเลขกำลังวันมาเป็นตัวอิงตัวอ้างนำ
แมนแมน แมนแมนเขาต้องจับมาใส่กัน
ตัว
เลขกลางวันนี่เขาสิถิ่มบ่ได้ครับ
เลขกำลังวันเนี่ย
แมนถิ่มบ่ได้เลยเลขกลางวันแมนต้องเอามาอิง
บ่
ครับแล้วก็8เนี่ยเป็นสูตรที่สามเป็นสูตรใหม่
ครับ
ที่ไรมาล่าสุดที่งวดที่แล้วที่บอกไว้ว่าชอบส่วนตัวนะ
อ๋อครับผม
เป็นสูตรที่สาม
ครับ
ได้8มาตัวเดียว
ครับ
ได้แปดตัวเดียวเลย
แม่นครับครับว่าเลยมาจับใส่หนึ่งแล้วก็จับหนึ่งใส่ห้าจับหนึ่งใส่แปดก็เลยให้เด่นตัวนี้มา
ให้เด่นหาหนึ่งกับ81นี่
แมน
ซึ่งก็บ่กำหนดว่าเป็นบนเป็นล่าง
แม่นครับบ่ได้บอกนะ
แต่ว่าตัวเลขก็บ่ได้หลายตัวนี่มีตัวเลขทั้งเบิดมี7ตัวนึงเนาะ7ว่าครับมีตัวกันอีก8 9
ครับ
เก้าตัวทั้งเบิดแล้วเลขชุดนี้นี่ ได้กลับบ่เฮากลับบ่เฮ้อซื้อตรงๆของท่านรถ
เลขชุดนี้กลับครับ
กลับพร้อม
กลับแต่ว่ามันสิเน้นมาทางบนเด้ครับคือเน้นบนแต่ว่าถ้าผู้ใดสิ้กันล่างคือกัน
18 เป็นต้น โอ ครับ
ครับเป็นสูตรที่เน้นมาทางบน
อ๋อ ครับ
ครับ สูตรของผมที่เฮ็ดออกมาเนี่ยสิเน้นมาที่บน
ไอ้ที่ถืออยู่นี่ก็คือ งวดวันที่1 เมษายน2565เนาะ
แม่นครับ
บาทนี้บัดนี้เฮาสิมาเข้าเรื่องเข้าเล่าบัดนี้ งวดสิมานี่ได้ไปเลข
ก็ได้แล้วครับเฮ็ดไว้แล้ว
งวด16นี่เนาะ
แม่น
เอามาโซ่เนี้ยเห็นว่าก็ได้ได้แจ้งเกิดแล้วก็มาโซ่เนี้
คำนวณออกมาแล้ว
คือสิเว้าให้
ยบัด
FC ดีใจเนี่ย
เอาให้ยกบอกให้สิให้ว่าง
ยกตัวยกตัวครับ
เอายกกันละมันค่อยคือ
บอกเอา
เนี่ยฮะยก บัดนี้ก็สิซูมเข้าไปใกล้ๆเบิ่งจักหน่อยเอา
นะครับ
เห็นบ่เนาะเอา
อันนี้งวดนี้สูตรที่หนึ่งนี่ได้มา3กับ2
สูตรที่หนึ่ง
ครับสูตรที่หนึ่ง
ขออนุญาตซูมเข้าไปใกล้ๆจักหน่อยเด้อพ่อพี่น้องเด้อซูมเอาเตออันนี้ละ เอาเว้ารถครับบัดนี้
กับสูตรที่สองนี่ได้มา5กับ2สูตรที่สองนะครับ
ครับ
แล้วก็สูตรที่สามเนี่ย งวดนี้สูตรที่สามเนี่ยมา2ตัว
คือมาหลายกว่างวดบางหนึ่งหัน
2 ตัวเด่น แมนงวดของหันนี่มา8ตัวเดียว
โอ้งวดนี้ได้
งวดนี้มา7กับ8
ยังมีวงเล็บเก้าอีกต่างหาก
วงเล็บเก้านี่คือเอาอันนี้ให้เบิ่งสูตรที่สาม สูตรที่สามนี่บ่ได้คิดคำนวณเด้
บ่
แค่มันเป็นสูตรทั้ง เขาจะเรียกว่าอย่างไร สูตรจับเลขเด่นซื่อ
อืม
คือเอานี่แหละเอารางวัลที่หนึ่งเอาเลขหน้าเอาเลขท้ายนี่มา
บ่ว่าที่มาของเก้าวงเล็บมันนี่คือหยังครับ
แมน แล้ววันนี้มันสิเลือกมาจากจุดนี้ มันสิมี4จุดอันนี้คือที่มาที่ไปคือ เลขมันมักสิมา2ตัวหน้ารางวัลที่หนึ่ง
โอ้เปลี่ยนสั้น
แมน
เอาเดี๋ยวคักๆรถครับเขียนหลายๆตัวรถผมเอาปิกอัพมามื้อนี้ใส่เต็มเลย
นี่ <laughs> ที่วงเล็บเก่าไว้
ครับ
เพราะนั้นจุดที่มันมักสิมาสิมีตัวที่หนึ่งตัวที่สองหลักแสนหลักหมื่น แล้วก็ เลขหน้านี่ ตัวหน้า
บ่
ครับบ้านนี้ถ้าเอาจับมาเลี้ยงใส่กันนี่เอามาเลี้ยงกันนี่ ถ้าตัวไหนมันมีทางเดิน3มันสิมาเด่น
โอ
อืม
ตัว้นี้เพิ่งจะเห็นใหม่ๆงวดวังหันเพิ่งเห็น
ถึงแนมเห็น
เพิ่งแนมเห็นคือแต่ก่อนน่ะเห็นว่าเอ๊ะมันมักมามักมามักมาแต่ว่าบ่เคยเอามาเลี้ยงกันเบิ่ง
แสดงว่าอาจารย์นิรนามนี่ว่าแตะเลขออกจดจดใส่ตีไว้จดใส่ตีไว้บ่เฮ็ดหยังเลยคำนวณแตะเลข มือนึงเนี่ย
<laughs> เอาก็เวลาว่างครับเวลาว่างเวลาว่าง <laughs> ปกติก็ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่
กินข้าวอยู่เห็นว่าก็ได้
โอ้ครับ
<laughs> นะครับ มานี่เป็นหยังมันคือมี7กับ8แล้วก็วงเล็บให้9คือ งวดนี้ มันสิมีชุดที่มันวิ่งได้เนี่ยมันมี7กับ8ที่วิ่งมาครบ3เห็นไหมครับเอามาเรียงกันมันสิ7 7 7ขีดตรงแล้วก็มีแยกออกมานี่อีก7 แล้วก็8กันมาให้กัน8
ครับ
8ข้างเดินมันมา8 8
อืม
ครับก็เลยจับเด่นได้2ตัว
เอาครับ
คือ7 กับ 8เนาะ
อ่าครับผม
แล้วก็3กับ9นี่คือ9นี่วงเล็บไว้ให้3มันติดสูตรนี่อยู่แล้ว
ครับ
ครับแต่ว่า3งวดนี้บ่เด่นบ่มัก
อืม
เนาะครับเนาะ อันนี้คือสูตรที่3เด้อ
ครับ
ครับเราก็ไม่อิงเลขกำลังวันครับ เลขกำลังวันมาชนที่8มี7นี่มาชน
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยตัวที่เด่นที่สุดงวดนี้ก็คิดว่า2กับ7
โอ
อืม้
น่าจะมาทั้ง2ตัว
หลังจากที่ขั้นสมพักเสียน
อืม
แม่น
เรียบร้อยแล้ว
ครับเป็นสมแล้วบัดนี้
เออ
<laughs> ครับผมกับประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เลยนี่อันนี้คือจับให้ครับเลขที่จริงมันก็บ่หลายตัวหรอกมันเด่นใน
อ่า
โอ้ยอย่าว่าเถอะครับ
2กับ 7 <laughs>
อย่าว่าเถอะครับอย่าว่าบ่หลายตัวจะคอยไล่ตาแล้วคอยเลี้ยวไปเลย
เนาะ
ไล่ตาทำทายแล้วก็
เอ้าอาจารย์นั่งนั่นให้เท่าไหร่นะ20คู่วะ
เออ
20คู่บนล่าง
ตัวใดเด้งกัน
กลับด้วย20 คู่
ขีดเส้นใต้ให้แน่ค่ะ ที่อาจารย์นิรนามมักกันไหมค่ะ
มักบ่ครับ
ค่ะ
โอ้เด่นเด่น
ตัวเด่นๆขีดเส้นใต้ให้แน่ค่ะ
เอาทั้งสามตัวทั้งสองตัวเด้ออาจารย์
ค่ะ
สามตัว
สอง
สองตัวน้ำโอ้ให้ห้องเลขสามตัวต้น
อืม
สามตัวมักตัวใดสามตัวนะ
เด่นสามตัวให้น้ำแน่จ้ะ
3ตัวบ่
จ้ะ
ค่ะ
ถ้า3ตัวนี่คิดว่า เอาเป็นล่องไป เนาะ
อืม
นะวงไว้เลยครับ
เอานั่นละมาเนี่ย
ตัวขีดเส้นใต้คือตัวรองเนาะ
บัดนี้เอาขึ้นมาโชว์
แม่น
เอาละครับพ่อพี่น้องครับเสียดขีดเส้นใต้นี่คือร่องนะครับตัววงกลมก็คือตัวเน้น
อาจารย์
ครับ
นะครับก็จะเห็นได้ว่าหลังจากที่งวดวันหนึ่งอาจารย์นิรนามเพิ่นกะให้มากกับเขา18นะครับสังเกตว่าเลขงวดนี้สิหลายขึ้นหลายขึ้นเพราะหยังเพราะว่าพลาดบ่ได้นะครับ
ที่หลายตัวนี่บ่แม่นทั้งนี้งวดหน้าญาติบ่ถือแม่นบ่
ยานว่าถือ ก็ได้หลายตัวขึ้นมานะครับอันนี้เว้าหยอกเพิ่นเด้อพ่อพี่น้องเด้อ เว้าหยอกกัน
เด่นตัวเด่นสุดเนาะ2กับ7เด้อ คิดว่า หลักร้อยถ้าตัวมันสิมาเนาะครับเนาะ มันก็นี่มี3กับ8กับ9นะ
ครับ
ครับผม
ตัวที่สิมาได้ตัวหนึ่ง
ครับ
ครับ
เราก็จับมาใส่7กับ2ที่เป็นตัวเด่น
ครับ
โอเคครับจบการนำเสนอ
โอ้ยแม่นอยู่บ่เดียวนี่
<laughs> เอาช่วย
เอาให้
FC อีกรอบหนึง
อ่า
ครับชัดๆ
มีระวังเบิ่นพร้อมบ่อาจารย์
เลขวันเสาร์มันมีสถิติเบิ่นครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เลขมันทางขามา2อันแม่7กับ8แม่
อ๋อ
ก็เลยมันเป็นตะงิดตะงิดนะคล้ายๆครับอาจจะเบิ่นได้นะครับ
อ่า
อืม
มีความรู้สึก
ครับในความรู้สึกซื้อนะครับ
บ่
ครับ
อาจารย์จับช่องไงในหน้ามันบ่เห็นอีกสองตัวหนึ่งมันยังไงโอ้ 77 ค่ะอ๋อ 77ค่ะอาจารย์
มันบ่เห็นเลขเบิ่นน่ะล่ะ 77
โอเคเลยค่ะบัดนี้
22 77 88เด้อค่ะ FC
อ่า
แต่ว่าก็ ตัวนี้ครับ
อืม เจ็ด
27
ครับคือถ้าผู้ใดมักแบบสิจับเล่นเป็นโตก็ จับ2กับจับ7
อืม
ครับ
อ่ะวันนี้กำลังหาแนวสอ
สามตัวเน้นก็คือ872ส่วนสองตัวก็คือ27
ครับแมนแมน
ให้ว่าวิ่งเกตกับวิ่งสองนี่ให้ว่าจับชนกันเลยเป็นเด่นสองเกตเลยตอนนี้
แมน
เนาะ
แมนครับ
โอ้เอาสั่นงวดบางหนึงนี่เปลี่ยนสี่บ่สั่นเอาตัวเด่นชนบ่ตัวเด่นชนเด่นบ่งวดบางหนึง
งวดวันนึงเนี่ย เด่น8เด่น8กับเด่น1
งวดเบิ่งหนึ่ง
แมนมันเด่น8กับเด่น1แต่ว่าใจเจ้าของมักหา
โอ้
เพราะว่าหานี่มันมีสถิติของวันศุกร์เดินดีแล้วก็
อ๋อครับผม
เลขกำลังวันศุกร์
ครับ
ครับก็เลยขึ้นมักหา
ครับ
โอ้บัดนี้มันก็เลยบ่ยางซ้ำ
มันก็เลยบ่ยางซะ
มันก็เลยจอดเลย
เพราะว่าเอาจับหาใส่หา8 1อะนะ
ครับ
จังซี่บาดนี้ก็สิมันสิจำแนกออกมาเป็นเส้นเป็นสามชุดก็คือเลขสามตัวเนาะจับชุดสามตัวแล้วก็จับชุดสองตัว แม่นบ่สาเหตุที่มันไล่ตาเนี่ยก็คือมาจำแนกออกมาอีกเป็นระวังเบิ้ลพร้อมบ่
แม่นครับตัวนี้เป็นเลขระวังซื่อครับผู้ใดบ่มักเบิ้ลก็บ่ต้องเบิ่ง
เลขระวังเบิ้ล มันก็เลยหลายตัวที่จริงแล้วเนี่ยมันก็มีเลขอยู่แค่หกคู่ ห้าคู่เท่านั้นนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหาคู่คันผู้มักเล่นสองหาสองตัวเด้ก็มีอยู่แค่ห้าคู่แค่นั้น
แม้น
ครับแม่น
เอง
ครับ
แล้ววันนี้มันมีเลขสามตัวเนาะเลขสามตัวไอ้จำกลุ่มที่เด่นน่ะ
ครับ
เนี่ยมีกลุ่มสามตัวเด่นก็มีอยู่สี่ชุด
ครับ
สี่ชุด
เนาะ บัดนี้มันมาหลายน้ำอีกเลขระวังเบิ้ลนี่แต่ว่าก็บ่ต้องซื้อสุดโตดอกแต่ความหมายก็เบิ่งเป็นแนวทางไว้
เบิ่งเป็นแนวทาง
กันมาตรงกันก็ค่อยว่ากันไป
เพื่อผู้ใดมักเลขเบิ้ลจังซี่นะก็มาเบิ่งครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าบ่มักก็ ปิดประตูมันลงไป
ครับ
ตัวเลขเบิ้ลเนาะ
ให้มันหน่อยตัวลง
ครับให้มันน้อยตัวลง
อาจารย์จ้อจ้อมือนี่สิมีตัดออกอีกบ่คะ
ก็ต้องลองไปเสี่ยงครับตัวนี้คือสูตรเข้ามาเต็มแล้ว
เต็มแล้วแม่นบ่คะ
ครับสูตรนี้คือเต็มแล้วเด้ ถ้าตามสูตรครับแต่ว่า ถ้าสิตัดนี่ก็คือต้องเอาเลขไปเสี่ยง
อันนี้คือสูตรเต็มยังบ่ทันได้ตัดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับบ่ทันได้ตัด
โอ้ปกติเราตัดวะปกติแล้วนะ
ปกติก็สิตัดอยู่ครับ
ปกติเราตัดแล้วซุงวดที่ผ่านมาตัดวะ
อืม
งวดที่แล้วนี่บ่ครับ
หมายถึงตัดตัวที่มันสิออกทิมนะครับ
โอ้ <laughs> งวดที่แล้วตัด
ตัดวะ
ตอนที่ไปหาจับลอตเตอรี่เองนะครับ
ครับ
อ่า
เพราะว่า สิว่าจังไดล่ะแนวจับลอตเตอรี่เนาะอันนี้คือ
อืม
ก็ของก็เลยไปตัดอันตัวถูกทิ่ม
ของมันมาบนไง นอกจากที่ว่าเฮาสิถึงรางวัลที่หนึ่งโป๊ะแม่นบ่
อืม อืม
เพราะว่าเฮาเลขชุดนี้มันเป็น ชุดบนครับ
ค่ะ
เพราะว่าบ่ได้คำนวณล่างนะ
อ้าว
อ่ะก็ถือว่าชัดเจน
อาจารย์ ไอเห็นว่าอาจารย์เพิ่นมีช่องอยู่ดิ
เนาะ นะ
อ๋อ
อาจารย์เพิ่นอ่ะ
อ๋ออาจารย์ก็เฮ็ดช่องคือกันบ่
เอาเฮ็ดอยู่ครับช่อง
ค่ะ โอ้
โอ้
โอ้ช่องคนมีโลภ
คน
คน
โอ้คนมีโชคครับโอ้ยเหลียวไก่ครับ
คนมีโชค
อะไรครับ
บ่
ช่องโดยตรงครับ
ค่ะ
เฮ็ดช่องน้ำเนาะ
ครับเฮ็ดช่องนะ
ผู้ใดอยากติดตามเป็นกรณีพิเศษก็ติดตามทาง ช่องเพิ่นโลด
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวลงเบอร์โทรไว้เนี่ยก็บ่เนาะ FC จะได้โทรถามว่ามั่นใจตัวใดจังไหนจังซี่นะ
อ๋อ
เอาจดเลยจดรถก็ได้
ครับ ว่าเป็น เฮ้ยจังไหนบอกเลยครับบอกไปเลย
บอกเลยค่ะ
เอา090
อืม
920 3368ครับ
อีกรอบนึงครับ
อีกรอบนึงค่ะ
090 920 3368
อ๋อขัดยาเพิ่นอยากโทรถามมาอาจารย์มั่นใจตัวใด
ครับ
ตัวใดมักคักหลังจากที่เฮาลงคลิปนี้ไปเห็นบ่ หลังจากหันมาอาจารย์ก็สิเริ่มนอนสิเริ่มฝันเลยเด้
ครับ
ฝันแล้วก็สิมีตัวมั่นใจตัวเน้นตัวตัดเนาะ
อืม
นั่นคือว่า
อ่า
แม่นว่าซั่น
ครับนั่นล่ะ งานความฝันแล้วได้ตัดตัวถือออก
สั้นบ่ต้องฝันเด้ออาจารย์มื้อนี้
อ่ะอังสันตนะ
ครับผม
ครับครับ
อ่ะจังไดก็
เอาขอบ
ครับ
สิรบกวนอาจารย์นิรนามเท่านี้ขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ครับ
ครับ
ค่ะสวัสดี
คร
ครับ
ค่ะ
ับผม
ขอบคุณค่ะ
เอานี่แหละครับผมก็คือตัวเลขของอาจารย์นิรนามนะครับผมงวดวันที่ 16 เมษายน 2565 นะครับผม โตเด่นของอาจารย์นิรนามก็มี 2 กับ 7 นะครับผมหรือว่าใครจะเอาไปวิ่งก็ได้นะครับ 2 กับ 7 3 ตัวของอาจารย์นิรนามก็มี 3 2 7 3 2 8 8 7 2 9 7 2 โตเน้น 3 ตัวก็คือ 8 7 2นะครับผมส่วน 2 ตัวของอาจารย์นิรนามก็มี 29 27 28 78 79 แต่ตัวเน้นของอาจารย์นิรนามคือ 27 เลยครับ ส่วน ระวังเลขเบิ้ลนะครับก็มี 727 772 288 22 77 88ทาง FC มักบ่มักจังไดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับทางบุญนำโชคหามาให้เพื่อเป็นแนวทางครับผม จังไดก็ฝากติดตามนะไว้น้ำครับผม มีคลิปหยังดีๆกะจะลงให้ FC เบิ่งคือเก่าครับผม เอาครับผมโอเคครับ FC ครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ